วันที่ 16 สิงหาคม 2566 อำเภอกุดบาก และมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมวางแผนการผลิตผักปลอดภัยแบบครบวงจรในระดับพื้นที่ ณ ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร โดยมีผู้เข้าร่วมเวทีเสวนาประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ภาครัฐ ภาคประชาสังคม และตัวแทนสมาชิกผักแปลงรวมและรายงานผลการดำเนินโครงการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิจิตราสุจริต และอาจารย์ดร.สุธาสินีคุปตบุตร และคณะ การดำเนินงานดังกล่าวเป็นการผสานพลังเครือข่ายความร่วมมือหนุนการทำงานกุดบากโมเดล แหล่งผลิตผักปลอดภัยแบบครบวงจร สร้างความมั่นคงทางอาหารมุ่งสู่ความยั่งยืน สืบเนื่องจากการทำวิจัยโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนในอำเภอกุดบาก ที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือบพท.มีกระบวนการทำงานแบบร่วมกันคิดและร่วมทำร่วมกับกลุ่มเป้าหมายและภาคีหลักเข้ามาร่วมหนุนเสริมและเพิ่มศักยภาพการทำงานของกลุ่มเกษตรกรเป้าหมาย ลดความซ้ำซ้อน ร่วมด้วยช่วยกัน ยืดหยุ่นและปรับปรุงกระบวนการทำงานร่วมกัน ด้วยกลไกของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครและนายอำเภอกุดบาก ด้วยการทำงานของโครงการวิจัยแก้ไขปัญหาความยากจนอำเภอกุดบาก บูรณาการทำงานตามแนวทางการขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ ณ ห้องประชุมสร้อยสุวรรณาอาคาร 10 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยในวันที่ 16-17 สิงหาคม 2566 เป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับการเขียนหนังสือ ตำรา และบทความวิจัย เพื่อขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ โดยศาสตราจารย์ญาณวิทย์ ดร.อลงกตแทนออมทอง จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และรองศาสตราจารย์ ดร.ประสาทเนืองเฉลิม จากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นวิทยากรและในวันที่ 18 สิงหาคม 2566 เป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการ คณะกรรมการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการพบอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร กล่าวเปิดการอบรม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมบูรณ์ชาวชัยโขง รองอธิการบดีกล่าวรายงาน พร้อมแนะนำคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 6 ท่านจากนั้นเป็นการบรรยายพิเศษเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการพิจารณาแต่งตั้งบุคคลให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ และศาสตราจารย์ พ.ศ. 2564 โดยศาสตราจารย์ดร.ตรีทศเหล่าสิริหงษ์ทอง และศาสตราจารย์ดร.อลงกตแทนออมทอง จากนั้นเป็นการแบ่งกลุ่มปฏิบัติการเรื่องเทคนิคการเตรียมผลงานทางวิชาการเพื่อขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ ซึ่งมีคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร 6 คณะเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค ประจำปี 2566 วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต สิ่งแวดล้อมและสังคม BCG ในวันที่ 16-18 สิงหาคม 2566 ณ บริเวณหน้าอาคารศูนย์วิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครโดยวันแรกมีพิธีเปิดโดยนายชานนท์วาสิกสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และศาสตราจารย์ดร.ทศวรรษศรีตะวัน รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครกล่าวรายงาน จากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์เพิ่มศักดิ์ยีมิน คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้นำชมนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆภายในงานในวันที่ 2 เป็นการบรรยายพิเศษเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกับสังคม BCG โดยคุณสิทธิศักดิ์พุ้ยมอม เกษตรกรรุ่นใหม่ สวนป่าบ้านดินจังหวัดสกลนคร และพิธีมอบป้ายโรงเรียนเครือข่ายทางวิชาการ พิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการจำนวน 92 โรงเรียน และวันที่ 3 เป็นพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริตชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาเข้าร่วมในพิธีดังกล่าว ตลอดระยะเวลาของการจัดงานทั้ง 3 วัน เนืองแน่นไปด้วยนักเรียน นักศึกษา คณะครูอาจารย์จากโรงเรียนต่างๆ ทั้งในพื้นที่จังหวัดสกลนคร และจังหวัดใกล้เคียง ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมฐานความรู้ของสาขาวิชา คณะ และหน่วยงาน กิจกรรมการประกวดแข่งขันด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ